ใครเห็นต้นแบบนี้อยู่แถวข้างทางนะครับ ต้องรีบตัดไปให้วัวเลยนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถั่วฮามาต้านะครับ ถั่วฮามาต้าก็คือพืชอาหารสัตว์ที่โปรตีนสูงนะ บางทีมันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แถวแถวข้างทางนะครับ ถ้าเราไปเลี้ยงวัวควายตามอ่า ตามเขาเรียกว่าอะไรนะครับอ่าตาม ข้างทางนะครับ บางทีเราเห็นวัวควายกินอะไรวะทำไมกินดีจังเลย ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามว่ามันคืออะไรอะน้องทำไมกินดีจังเลยหลาย ๆ คนถ่ายรูปมาถามนะครับ ก็คือนี่เขาเรียกว่าถั่วฮามาต้านะครับ พืชอาหารสัตว์ชนิดหนึ่งที่โปรตีนสูง สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้คนก็นิยมปลูกเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ ชอบด้วยนะครับ แถวๆข้างทางก็มีนี่ นี่ครับ ขึ้นเองทนทานนะครับ ถ้าสมมติอยู่แถวๆข้างทางมันก็จะเกิดเมล็ดดอกสีเหลืองๆเกิดเมล็ดแล้วก็จะร่วงหล่นลงไปนะครับ แล้วก็พอฝนตกใส่มันก็จะเกิดดีๆอย่างนี้นี่ฮะถั่วฮามาต้า ถ้าเอาวัวควายมาผูกล่ามนี่การันตีได้เลยว่าเล็มจนหัวปักหัวปั๊มแน่นอนนะครับ ถั่วฮามาต้านี่เป็น พืชอาหารสัตว์ชนิดหนึ่งที่คุณค่าทางอาหารดีมากนะครับ ใครไม่มีก็สามารถ สามารถที่จะสั่งซื้อไปปลูกนะครับ ปลูกแซมอยู่กับลูซี่หรือว่าชนิดอื่นๆได้ หรือจะปลูกแยกเฉพาะถั่วฮามาต้าได้นะครับ แล้วก็เอาไปให้สัตว์กินได้เลยนะครับ เกี่ยวผสมไปนะครับ เพราะว่าเช่นลูซี่โปรตีน หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถั่วฮามาต้าโปรตีนตั้ง สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราสามารถที่จะ ปลูกผสมกันได้นะครับ ทนทานทนเหยียบย่ำเหมือนกัน ทนแล้งนะครับ นี่ใช่ถั่วฮามาต้าทั้งหมดเลยนะครับ กินดีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือต้นของถั่วฮามาต้านะครับ